ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่อัปเดตกันอีกหนึ่งคันนะคะ รายได้ 12,000 บาทขึ้นไปดูคลิปนี้ให้จบนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 รถเป็นรุ่นตัว E นะคะ ปี 2019 ไมล์น้อยวิ่งไป 90,000 โล รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคันนี้กันเลยดีกว่านะ Yaris นะคะก็เป็นรถ 5 ประตูยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็น 5 ประตูขับดีเครื่อง 1,200 ทุกคนนะคะ นี่ความเดิมนะคะ ยกให้คันนี้เลยนะ ล้อเดิมนะคะ กระจังหน้านะคะโฉมปี 2019 นี่นะคะ ไฟหน้าได้ฮาโลเจนนะคะ นี่ล้อเดิมของเขานะคะทุกคนก็จะเป็นยางคุณภาพดีปีใหม่นะคะ ที่เราจัดไว้ให้แล้วค่ะ เป็นยางขอบ 15 นั่นเอง กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถจ้า มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ และนี่คือ Yaris E นะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ขับดีๆนะคะพลอยขับมาแล้วนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะทุกคนนะคะ อยู่กันที่โซนกระบะนะคะ แต่รีวิวเก๋งนะจ๊ะ นี่ค่ะ ภายในห้องสัมภาระนะคะ คันนี้อันดับแรกเลยคือ แผ่นนะคะกั้นโซน หรือว่าเราเรียกว่าม่านกั้นโซนนะคะ ยังติดมากับเจ้าของเดิมเลยอะนะคะ ถือว่าเขาดูแลรักรถอย่างดีเนาะ นี่ภายในนะคะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างเลย เป็นรถ 5 ประตูที่ได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่แบบจุใจเลยนะคะ ขอเกี่ยวแขวนนะคะ ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยมีไฟส่องสว่างให้ด้วยค่ะ ม่านกั้นโซนจริงๆก็จำเป็นนะทุกคนนะคะ เราเก็บของไว้ด้านล่างนะคะ มีม่านกั้นโซนนะคะ แสงความร้อนจะได้ไม่ลงไปนะคะ ที่ของของเราที่เก็บไว้ในรถนะ สำหรับในส่วนของความเดิมของตัวรถอย่างที่เห็นเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักเป็นเครื่องจมน้ำค่ะ เขาก็จะมีน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้เลย เพื่อนๆที่อยู่ไกลนะคะ วางใจได้นะ รถทุกคันนะคะ ที่พลอยคัดมาให้ก็จะได้รถที่คุณภาพดีๆ พูดได้เต็มปากเลยว่าพรีเมียมนะคะ นี่นะคะสำหรับภายในนะคะ ได้ชุดเบาะผ้าสลับพรมแบบนุ่มๆนะคะ สัมผัสนุ่มสบาย นั่งได้สบายนะคะ ภายในก็กว้างแบบนี้เลยค่ะ ที่นั่งคนขับมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะปิดนะคะ นี่เริ่มจากแผงประตูนะคะ กระจกก็ปรับระบบไฟฟ้าได้เลยค่ะ ปรับกระจกปรับไฟฟ้าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกัน เดี๋ยวพลอยทำให้ดูนะคะ โอเค let's go มาค่ะ นี่นะคะให้ดูว่ากระจกนะปรับพับไฟฟ้าได้เวลาจอดในที่แคบนะคะ พับกระจกตัวเองไว้นะคะ ปลอดภัยกว่านะ รถปี 19 ไมล์วิ่งไป 97388 นะคะ วิ่งไป 90,000 กว่าโล เป็นรถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะค่ะพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะ ที่พวงมาลัยได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction นะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์รับสายวางสายได้นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นโหมดนะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงปรับ track ต่างๆ ได้นะคะ ตรงกลางมีช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ นี่กดปรับเสียงขึ้นเสียงลง ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ช่องแอร์แนวนอน แอร์เย็นๆค่ะ แอร์ปรับได้แบบดิจิตอลด้วยนะคะ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งค่ะ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ภาษีพรบหน้าเล่มติดรถไว้ให้ด้วยนะคะ นี่เพดานสะอาดสะอ้านเลยทุกคนม่านบังแดดนะคะนี่ กระจกเลื่อนสไลด์ได้เลยนะจ๊ะ เกียร์ออโต้ด้วยทุกคนค่ะ รถสวยจริงๆ สวยมากๆเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมากกลิ่นหอมสดชื่น แอร์เย็นๆ เพลงเพราะๆนะคะ จัดไว้ให้แล้วคันนี้ผ่อนเพียง 6,200 นะคะ ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ และที่สำคัญคันนี้ราคาพิเศษจบสดได้เพียง 359,000 บาท รถปีไม่ลึก แบรนด์หลักๆ จะบอกว่าเป็นรถที่จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเครดิตนะ เลือกเลยค่ะ Toyota Honda เอ่ยนะ และนี่หนึ่งคันที่พี่พลอยจัดมาให้ Toyota Yaris นะคะ รถปี 19 ปีไม่ลึกไมล์น้อยๆ ด้วยจ้ะ อีกหนึ่งคันค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 999 บาท คือจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เพื่อนๆ อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ ยินดีช่วยออกรถทุกจังหวัดเลยนะคะ พี่น้องชาวใต้นะคะ คนเหนือภาคตะวันออกนะคะ ตะวันตกมาเถอะค่ะ ยินดีช่วยออกรถให้นะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ